สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤษภาคม 2564 ค่ะ กูรูหุ้นพันล้านนักลงทุนระดับตำนานนะเสี่ยยักษ์วิชัยวชิรพงศ์นะคะกับสุดยอดวิชาลงทุน รวมทั้งหมด 27 ตอนเรียบเรียงโดยคุณพีบุญชนะวิวัฒน์นะคะซึ่งทำเป็น อีบุ๊กค่ะ แล้วก็คุณป้าเม่าขออนุญาตนะคะทำจาก อีบุ๊กสู่ YouTube แล้วก็พอดแคสต์ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นนะคะเพื่อที่จะให้ ผู้ฟังผู้ชมแล้วก็นักลงทุน รุ่นใหม่ๆนะคะได้มีความรู้สมเจตนารมณ์ของทั้งเสี่ยยักษ์วิชัยวชิรพงษ์และผู้เรียบเรียงคือคุณพีบุญชนะวิวัฒน์ค่ะ มาต่อกันตอนที่2ค่ะปูมหลังเซียนหุ้นอยุธยา1 กว่าจะเดินทางมาถึงจุดที่เป็นเซียนหุ้นพันล้าน วิชัยวชิรพงษ์ต้องผ่านการคิดทบทวนตัวเองมานับครั้งไม่ถ้วน สัญชาตญาณของความเป็นเสืออาจติดตัวมาแต่กำเนิดแต่สัญชาตญาณในการล่าต้องหมั่นฝึกฝนสร้างประสบการณ์ ถ้าในโลกนี้ใครได้อะไรมาง่ายๆก็ยากที่จะรักษาให้มันอยู่กับเราได้อย่างยั่งยืน ต้นทางชีวิตของวิชัยวชิรพงษ์เขาเกิดเมื่อวันที่ ปีนะคะ2498 ปัจจุบันมีอายุ 52 ปี นั่นก็คือเมื่อ 14 ปีที่แล้วนะคะพื้นเพเดิมเป็นคนตำบลบ้านแพน อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาของวิชัยเป็นเจ้าของโรงงานทำเส้นหมี่ยี่ห้อสิงห์ทอง เริ่มก่อตั้งโรงงานประมาณปี 2500 วิชัยจึงคลุกคลีในโรงงานทำเส้นหมี่มาตั้งแต่เด็ก เขาเชื่อมั่นมาตลอดว่า ต้นทางของความสำเร็จมีจุดสตาร์ทมาจากความคิด ถ้าคุณคิดเป็นเลือกเส้นทางเดินให้ถูกชีวิตก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง วิชัยนึกถึงความหลังในวัยหนุ่มแล้วถ่ายทอดให้ฟังว่า ผมเรียนจบคณะเกษตรศาสตร์สาขาสัตวบาล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มช.สมัยที่เรียนอยู่มช.มันมีถนนหน้าและหลังมหาวิทยาลัย ความที่เราไม่มีประสบการณ์จึงไม่รู้จักแสวงหาโอกาส สมัยนั้นนักศึกษาทุกคนที่จะกลับหอพักต้องออก ทางถนนด้านหน้ามหาวิทยาลัย ถ้าใครกลับด้านหลังอาจจะโดนจี้ปล้นได้ สมัยก่อนแถวนั้นมันเปลี่ยวที่ดินด้านหลังมช.จึงมีราคาถูกมากแต่ทุกวันนี้ถนนด้านหลังมช.กลายเป็นถนนสายหลัก วิชัยบอกว่าเมื่อมองย้อนหลังกลับไปถ้าตอนนั้นเรารู้จักคิดสะสมที่ดินเก็บเอาไว้ 3-5 ไร่ป่านนี้ก็รวยไปตั้งนานแล้ว สมัยก่อนผมไม่มีมุมคิดยังไม่มีประสบการณ์ตอนนั้น ไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินสมัยเมื่อ 30 ปีที่แล้วราคาที่ดินด้านหลังมช.ราคาถูกมากไร่หนึ่งไม่กี่ตังค์ประเด็นคือเราคิดไม่เป็น การนั่งทบทวนอดีตทำให้วิชัยได้แง่คิดว่าคนเราต้องเรียนผิดเรียนถูกกว่าจะผ่านจุดที่คิดเป็น จงอย่ากลัวที่จะต้องจ่ายค่าวิชาของความผิดพลาด ถ้าคุณไม่เคยล้มย่อมเดินไม่เป็น คนที่คิดเป็น ก่อนคนอื่นคนนั้นก็มีโอกาสรวยก่อน หลักการเดียวกันกับเล่นหุ้น จะวิ่งไปในที่ที่แนวโน้มกำลังจะไป อย่างที่ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่ที่นักศึกษาต้องไปฝึกงาน สมัยก่อนต้องขับรถผ่านคลองชลประทานคนแถวนั้นยากจนมาก พื้นที่ทุรกันดาร ที่ดินแถวนั้นไร่หนึ่งเต็มที่ก็ไม่เกิน 3,000 บาท ฉันใดก็ฉันนั้น ตอนผมเรียนจบใหม่ๆปี 2020 เมื่อ 30 ปีที่แล้วผมคิดตั้งแต่ตอนนั้นว่าชีวิตนี้ขอมีเงินเก็บแค่ 300,000 บาทก็พอ สมัยก่อนอยากมีเงิน 300,000 บาทอยากมีรถเก๋งโตโยต้าโคโรนา โคโรล่าเก่าๆสักคันหนึ่ง ผมจะมีความสุขมาก นั่นคือมุมมองของเราตอนนั้นเพราะฉะนั้นสมัยเป็นนักศึกษาจึงใช้ชีวิตหมดไปวันๆข้อดีของมันคือทำให้ผมไม่เสียกำลังใจเพราะไม่เคยฝันไกล แต่ข้อเสียของมันชีวิตเราก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน สมัยนั้นมีการจองตัวนักศึกษาพอเรียนจบสัตวบาลมา รุ่นพี่ที่ทำงานอยู่เครือเจริญโภคภัณฑ์ CP ก็มาชวนให้ไปทำงานที่ฟาร์มเลี้ยงไก่ จึงต้องย้ายไปอยู่ที่จังหวัดระยองได้เงินเดือนครั้งแรกในชีวิต 2,700 บาท หลังจากทำงานผ่านไปได้ 18 วันมุมมองของวิชัยก็เริ่มเปลี่ยน จากคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าขืนทำงานอยู่อย่างนี้ต่อไปชีวิตนี้คงไม่มีวันก้าวหน้า ผมคิดว่าโอ้โหการทำอาชีพเกษตรกรนี่มันยากมากดูแลไก่ต้องทำงานกลางคืนเพราะกลางวันอากาศร้อน เดี๋ยวไก่เครียดกว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืนแล้วก็ต้องรีบตื่นตั้งแต่เช้ามืด ต้องตื่นไปเปิดไฟให้ไก่เพราะการไข่ของไก่ ขึ้นอยู่กับความยาวของแสงไฟ ตี 5ก็ต้องลุกขึ้นไปเปิดไฟให้ไก่ตื่นขึ้นมากินอาหารเพื่อจะให้มันออกไข่ตามกำหนด วันที่ 18 ของการทำงานวิชัยก็คิด ได้ว่าถ้าเรามีความพยายามมากขนาดนี้นะ ไม่ต้องมาทำงานกินเงินเดือน 2,700 บาทหรอก ต่อให้ไปขายราดหน้าข้างถนนกูก็รวยได้ จากนั้นเขาจึงไปบอกรุ่นพี่ว่าพี่ครับผมขอลาออกขอบคุณครับที่รับผมเข้าทำงาน รุ่นพี่ทักท้วงว่ารออีกแค่12วันเงินเดือนออกแล้วค่อยไป ด้วยอุปนิสัยเด็ดเดี่ยววิชัยยืนกรานที่จะลาออกจากงานทันที เส้นทางอนาคตของเสี่ยยักษ์ในวัยหนุ่มแทบจะมองไม่เห็นหนทางแห่งความร่ำรวย ภายหลังลาออกจากงานการเป็นลูกจ้างเครือซีพีจึงบ่ายหน้ากลับบ้านเกิดที่จังหวัดอยุธยาไปช่วยงานในโรงงานทำเส้นหมี่ของพ่อ สมัยก่อนพ่อของวิชัยจะทำโรงงานแบบโบราณซึ่งชายหนุ่มมองว่าหนทางแห่งความเติบโตแทบไม่มีแถมการไปของวิชัยเขายังถูกมองว่าเป็นส่วนเกินของโรงงาน พวกพี่ๆต้องแบ่งงานให้ทำ และถูกพวกคนงานดูถูกดูแคลน กล่าวกันว่าไอ้ลูกเฒ่าแก่คนนี้ เป็นพวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อทำอะไรไม่เป็นโลเป็นพายแม้แต่พี่ตัวยังมองว่ามึงไปเรียนหนังสือมาทำไมสุดท้ายก็ต้องมาทำงานที่บ้าน แต่จริงๆคือเขาคิดผิดวิชัยคิดในใจความน้อยเนื้อต่ำใจถูกสะสมเพิ่มพูน เขาเล่าว่าครอบครัววชิรพงศ์มีตัวเขาเป็นคนสุดท้องพี่ชายแท้ๆเป็นหมอถัดมาอีกคนเป็นวิศวกรแต่พี่น้องก่อนหน้านั้นไม่ได้เรียนหนังสือ พี่ชายที่ไม่ได้เรียนหนังสือไม่เข้าใจว่าการเรียนหนังสือทำให้คนเราคิดเป็นระบบทำให้เราวิเคราะห์เป็นมีเหตุมีผล อุปสรรคเรื่องคนจึงมีเข้ามาเนืองๆระหว่างที่ช่วยงานในโรงงานอยู่นั้น วิชัยจึงยึดอาชีพเลี้ยงหมูของตัวเองเป็นรายได้หลัก โดยอาศัยเศษอาหารเหลือในโรงงานมาทุ่นต้นทุน ตอนนั้นผมเลี้ยงหมูเป็นร้อยตัวนะแต่จุดเปลี่ยนของชีวิตก็มาอีกตอนไปเก็บเงินจากเขียงหมูเงินแค่ 20,000 บาท เช้าเจอสามีก็บอกให้ไปเก็บกับภรรยาพอเจอหน้าภรรยาก็บอกให้ไปเก็บกับสามี วงการนี้มันเอารัดเอาเปรียบกันมากพวกโรงฆ่าสัตว์พวกนี้เจ้าเล่ห์ผมก็เลยประกาศว่า เลิกอาชีพนี้ไม่เอาอีกแล้ว เวลาทั้งหมดจึงทุ่มเทมาช่วยงานในโรงงาน ช่วงนั้นการทำให้เส้นหมี่แห้งจะใช้วิธีโบราณคือการตากแดด วิชัยเข้าไปช่วยพัฒนาจากตากแดดเปลี่ยนมาเป็นการอบแห้งโดยนำเครื่องจักรสมัยใหม่เข้ามาใช้ เขาได้บทสรุปบทเรียนของชีวิตไว้ว่า จุดเปลี่ยนของชีวิตคนเราอยากให้ทุกคนได้ ลิ้มลองรสชาติของความสำเร็จสักครั้ง ไม่ว่าใครก็ตาม ถ้าคุณชิมความสำเร็จได้อย่างหนึ่งแล้ว อะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรค หลังจากนั้นจะดูง่ายไปหมด นี่คือเรื่องจริงที่ผมเจอมา การเล่นหุ้นก็ไม่แตกต่างกัน ถ้าคุณชนะครั้งใหญ่ได้สักครั้ง ชัยชนะต่อต่อมาจะเป็นของคุณ เขาเชื่อเช่นนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนที่ 3 ปูมหลังเซียนหุ้นอยุธยา 2 กูรูหุ้นพันล้าน นักลงทุนระดับตำนานสุดยอดวิชาลงทุนของเสี่ยยักษ์วิชัย วชิรพงศ์ 27 ตอนนะคะ เรียบเรียงโดยพี่บุญชนะวิวัฒน์นะคะ พบกันได้ที่ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นใน YouTube แห่งนี้ แล้วก็พอดแคสต์จาก YouTube นะคะ สู่พอดแคสต์ช่องคุณป้าเม่าเล่าเรื่องหุ้นเช่นเดียวกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนแล้วก็พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ